อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ให้ดูไม้ที่จะอยู่ใน อี พี นี้นะครับคร่าวๆอาจจะมุมนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากว่าแดดยังส่องอยู่ สำหรับเดือนตุลาคมนะครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาคมพ่อค้าแจกยาฆ่าหอยนะครับแต่ถ้า ลูกค้าได้ยาฆ่าหอยไปแล้วอยากได้ปุ๋ยนะครับก็แจ้งพ่อค้าได้นะครับ เลือกได้ทั้งสองอย่างแต่ว่าเริ่มต้นจะเป็นยาฆ่าหอยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้แจ้งให้พ่อค้า สับเปลี่ยนให้ สามกระถางแถมปุ๋ยหนึ่งถุงครับหรือสามกระถางแถมยาฆ่าหอยหนึ่งถุง ยาฆ่าหอยนะครับไปโรยหรือหว่านนะครับไม่อย่าไปโรยกระจุกกันไว้ในจุดเดียวนะครับเนื่องจากว่ากว่าหอยจะเดินทางมาเจอกับยาเรานะครับมีโอกาสที่จะเดินมาเจอยากนะครับแต่ถ้าหว่านไว้แบบกระจายนะครับเขาเดินไปตรงไหนก็จะเจอนะครับมีโอกาสที่จะเจอมากกว่า ดังนั้นการกำจัดหอยที่ได้ผลก็คือการหว่านนะครับไม่ใช่การไปโรยหรือไปหยอดไว้เป็นจุดๆแต่สำหรับปุ๋ยนะครับใส่ตามมุมกระถางนะครับใส่ตามขอบกระถางเจาะรูเล็กๆแล้วก็หยอดปุ๋ยลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเรา โรยด้านบนแล้วก็รดน้ำนะครับ มีโอกาสที่ปุ๋ยจะกลิ้งหนีแล้วก็น้ำที่ซึมลงไปนะครับ ก็จะซึมลงเร็วมากแป๊บเดียวถึงก้นกระถางนะครับ เลยออกจากตัวกระถางบอนสีเราไปแล้วทำให้ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมาๆคิดที่ห้าสิบบาทลูกค้าสามารถรับจากหลายๆ อี พี มารวมกันเพื่อในการจัดส่งในครั้งเดียวได้หรือลูกค้ารับแล้วยังไม่ครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการสามารถทยอยรับจาก อี พี ถัดๆไปได้แต่ส่วนที่รับไปแล้วนะครับฝากพ่อค้าไว้ก่อนเพราะพ่อค้าไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใดจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนลูกค้าค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ อี พี และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ ชายชนกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางชายชนกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับชายชนฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เป็นชายชนฟอร์มเตี้ยนะครับ ชายชนฟอร์มสูงใบป้ายไม่เยอะพ่อค้า เก็บเฉพาะชายชนฟอร์มเตี้ย ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับชายชนกระถางที่หนึ่ง ชายชนกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางชายชนกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชายชนฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหลอดใหม่ เล็กๆด้านล่างแดง ป้าย สวยๆ ชายชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชายชนกระถางที่สอง ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับทรัพย์เศรษฐีฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง สามต้นโตนะครับต้นนี้ ใบเขา หักนะครับเพิ่งขึ้นมาใหม่หนึ่งหลอด ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทรัพย์เศรษฐีฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เทพเทวาฟอร์มสองต้นในกระถางเทพเทวาฟอร์มสองต้นในกระถาง ที่ผ่านมาหน้าฝนนะครับก็มีโดนแดดประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงโดยประมาณนะครับก็ สีก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สำหรับต่อไปนี้เป็นหน้าหนาวนะครับมีแดดเกือบทั้งวันครับแดด แดดดีสีก็จะสวย เทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเทพเทวาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ทองประกายแสดฟอร์มสองต้นในกระถาง ทองประกายแสดฟอร์มสองต้นในกระถางทองประกายแสดกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับทองประกายแสดฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ จุลพลฟอร์มสองต้นในกระถาง จุลพลฟอร์มสองต้นในกระถางจุลพลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับจุลพลฟอร์มสองต้นในกระถางจุลพลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ วันอังคารฟอร์มสองต้นในกระถางวันอังคารฟอร์มสองต้นในกระถาง วันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับวันอังคารฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เมืองพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถางเมืองพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถาง เริ่มกัดสีสวยๆเมืองพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเมืองพัทยาฟอร์มสองต้นในกระถางพัทยากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หยกกำมะหยี่กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางหยกกำมะหยี่กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง หยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับหยกกำมะหยี่กระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ ฟอร์มพุ่มสวยๆนะครับ ไปอัพใส่กระถางใส่กระถาง สิบ นิ้วนะครับเขาจะไม่โตไม่ยืดนะครับฟอร์มเขายังสวยอยู่เขายังไม่ยืด หยกกำมะหยี่กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกันหยกกำมะหยี่กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่เห็นใบข้างล่างเหลืองๆบางทีเราก็ปล่อยให้ทิ้งแบบ ให้ทิ้งใบเองเป็นให้ ให้เขาแห้งแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปดึงออกก็จะมีผลทำให้รากของเขาเสียหายนะครับ หรือถ้าใครยิ่งไปกระตุกนะครับกระตุกให้ ใบหลุดออกเลยเนี่ยแบบนี้มีโอกาสที่รากจะเสียหายมีโอกาสมีโอกาสที่บอนสีจะยุบได้นะครับ ให้เขาแห้งแบบนี้ค่อยมาดึงออก สักหลายๆสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ ค่อยมาดูทีหนึ่งก็ดึงดึงใบพวกนี้ออก แต่ถ้าใบไหนที่เขาค้างอยู่กับใบอื่นนะครับ ก็ต้องรีบเอาออกเนื่องจากว่าจะทำให้เกิดเชื้อรา หยกกำมะหยี่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับหยกกำมะหยี่กระถางที่สองพระรามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางพระรามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พระรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับพระรามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับ พระรามกระถางที่สองฟอร์มสองต้นโตกับสองหน่อด้านล่างหน่อด้านนี้ กับหน่อด้านนี้ พระรามฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถางกระถาง พระรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับพระทางพระรามกระถางที่สองฟอร์มสองต้นกับสองหน่อในกระถาง พระรามกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ นกหัสดายุฟอร์มสี่ต้นในกระถางนกหัสดายุฟอร์มสี่ต้นในกระถาง นกหัสดายุกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทครับนกหัสดายุฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ จังหวัดอุดรฟอร์มสองต้นในกระถางจังหวัดอุดรฟอร์มสองต้นในกระถาง จังหวัดอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับจังหวัดอุดรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับ จังหวัดอุดรฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรเจ็ดสีฟอร์มสองต้นในกระถางกับสามหน่อด้านล่างเพชรเจ็ดสีไม่ป้ายนะครับเพชรเจ็ดสีไม่ป้ายฟอร์มสองต้นกับสามหน่อในกระถาง เพชรเจ็ดสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับเพชรเจ็ดสีกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ ฟอร์มสองต้นกับสามหน่อในกระถาง ซับอัมพรฟอร์มสองต้นในกระถางซับอัมพรฟอร์มสองต้นในกระถาง ซับอัมพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับซับอัมพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับซับอัมพรฟอร์มสองต้นในกระถาง ฤาษีมงคลฟอร์มสองต้นในกระถางฤาษีมงคลฟอร์มสองต้นในกระถาง ฤาษีมงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ ฤาษีมงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับฤาษีมงคลฟอร์มสองต้นในกระถาง ขุนแผนฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่างขุนแผนฟอร์มสองต้นกับ หนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่างขุนแผนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับขุนแผนฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์ศรัทธาศูนย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฟ้าเคียงดินฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ฟ้าเคียงดินฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ฟ้าเคียงดินกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับฟ้าเคียงดิน ฟ้าเคียงดินกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ ปลาบูทองฟอร์มสามต้นในกระถาง ปลาบูทองฟอร์มสามต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อเล็กๆด้านล่าง ปลาบูทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ปลาบูทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง สำเภาทองฟอร์มสองต้นในกระถาง สำเภาทองฟอร์มสองต้นในกระถาง สำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ สำเภาทองฟอร์มสองต้นในกระถาง สำเภาทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ เทพเทวากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เทพเทวากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กป้ายหนึ่งต้นเป็นหน่อนะครับ ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง หน่อเข้าป้าย เทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้าบาทครับ เทพเทวากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ เดือนกันยายนฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อเล็กด้านล่าง เดือนกันยายนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ เดือนกันยายนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กด้านล่าง หนุมานเชิญธงฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานเชิญธงฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีสวยๆหนึ่งต้น แล้วก็กัดเป็นหน้าแผงเขียวหนึ่งต้น หนุมานเชิญธงกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ หนุมานเชิญธงกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่หนึ่งฟอร์มสี่ต้นกับหนึ่งหน่อโตกับหนึ่งหน่อเล็กในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา หกสิบเก้าบาทครับ สาวโพธารามกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาหกสิบเก้าบาทครับ ฟอร์มสี่ต้นกับสองหน่อในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่สองฟอร์มห้าต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางที่สองฟอร์มห้าต้นในกระถาง สาวโพธารามกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ สาวโพธารามกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ ฟอร์มห้าต้นในกระถาง ม้าเฉียวฟอร์มสามต้นในกระถาง ม้าเฉียวฟอร์มสามต้นในกระถาง หลอดใหม่เริ่มกัดสีสวยมาแล้ว เนื่องจากว่าตอนนี้มีแดดนะครับ แดดเริ่ม เต็มวันมาประมาณสิบกว่าวันแล้ว ม้าเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ม้าเฉียวฟอร์มสองต้น กับหนึ่งหน่อโตๆนะครับ เป็นฟอร์มสามต้นครับ เพราะว่าหน่อเขาสูงเกินยี่สิบเซนแล้ว ม้าเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับ ม้าเฉียวฟอร์มสามต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ นำโชคฟอร์มสามต้นในกระถาง นำโชคฟอร์มสามต้นในกระถาง นำโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ นำโชคฟอร์มสามต้นในกระถาง นำโชคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เพชรพระอุมากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรพระอุมากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเพชรพระอุมากระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง เพชรพระอุมากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรพระอุมากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเพชรพระอุมากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เพชรพระอุมาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง ทอฝันฟอร์มสองต้นในกระถางทอฝันไม่ป้ายฟอร์มสองต้นในกระถาง ทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ ทอฝันไม่ป้ายฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถาง ทอฝันไม่ป้ายฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ องค์หญิงทอฝันสายลุ้นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางองค์หญิงทอฝันสายลุ้นกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับองค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับองค์หญิงทอฝัน สายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง ทวีลาภฟอร์มสองต้นในกระถางทวีลาภฟอร์มสองต้นในกระถาง ทวีลาภกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับทวีลาภกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับทวีลาภฟอร์มสองต้นในกระถาง ชินบัญชรฟอร์มสองต้นในกระถางชินบัญชรฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับ แดดเริ่มมาครับสีก็จะเริ่มมาสำหรับหลอดใหม่ก็เริ่มมีสีมาแล้ว ชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับชินบัญชรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หริพุนชัยฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางหริพุนชัยฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางหริพุนชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับหริพุนชัยกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับหริพุนชัยฟอร์มสองต้นในกระถาง ซับนรินฟอร์มสองต้นในกระถางกับหนึ่งหน่อซับนรินฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง กัดสีเข้มๆแบบนี้ซับนรินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับซับนรินฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ซับนรินกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางวิชุดากระถางที่หนึ่งฟอร์ม สองต้นในกระถางนางวิชุดากระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง นางวิชุดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับนางวิชุดาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับนางวิชุดากระถางที่หนึ่งนางวิชุดากระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนางวิชุดากระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนางวิชุดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับนางวิชุดาฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บันดาลทรัพย์ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก บันดาลทรัพย์ฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กบันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางบันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับบันดาลทรัพย์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับบันดาลทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง จุฬาลงกรณ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางจุฬาลงกรณ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางจุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้า บาทครับจุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา สี่สิบเก้า บาทครับจุฬาลงกรณ์ฟอร์ม หนึ่งต้นในกระถางกัดสีสวยๆกระดุกชัดๆลูกค้าท่านใดนะครับชอบบอนใบโตๆนะครับจุฬาลงกรณ์กระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มโตๆจุฬาลงกรณ์กระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง จุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับจุฬาลงกรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับจุฬาลงกรณ์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางน้ำผึ้งพระจันทร์ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้า เด็ดใบออกมาหลายรอบแล้วนะครับเนื่องจากว่าเขาขึ้นมาก็ใบโตโต โตมากนะครับนะดู นี่คือขนาดใบใบเล็กแล้วนะครับยังโตกว่ามือพ่อค้าสองฝ่ามือเลยนะครับ ตอนนั้นก็ใบประมาณสามฝ่ามือพ่อค้านะครับ น้ำผึ้งพระจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับน้ำผึ้งพระจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกัดสีสวยๆแล้วก็ ด่างสวยๆ ฟอร์มโตๆนี่คือฟอร์มเล็กแล้วนะครับสำหรับใบเขาพ่อค้าเด็ดมาสามรอบ น่าจะประมาณสักสี่สี่เดือนนะครับ ที่พยายามให้เขาฟอร์มสวยๆแล้วก็นำมาจำหน่ายได้ เพราะว่ายกขึ้นมานะครับเขา สามสี่ใบแต่เขาคุมใบคุมกระถางมากกว่านี้ น้ำผึ้งพระจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับน้ำผึ้งพระจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ แววมยุราฟอร์มสองต้นในกระถางแววมยุราฟอร์มสองต้นในกระถาง แววมยุรากัดสีมาแล้วแววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับแววมยุราฟอร์มสองต้นในกระถาง แววมยุรากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางแววมยุรากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง แววมยุรากระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับแววมยุรากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนุมานหาวฟอร์มสองต้นในกระถางหนุมานหาวฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานหาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหนุมานหาว ฟอร์มสองต้นในกระถาง แหลมทองฟอร์มสองต้นในกระถางแหลมทองฟอร์มสองต้นในกระถางแหลมทองเป็นบอนกาบนะครับ นี่คือกัดสีเต็มที่ นี่คือเริ่มกัดสี กัดสีมาแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับเต็มเต็มทั้งสองใบ อีกต้นหนึ่งยังไม่กัดสีมาก แหลมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับแหลมทองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ยักษ์เบญจกายฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์เบญจกายฟอร์มสองต้นในกระถางเริ่มจะกัดสีแล้ว ยักษ์เบญจกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับยักษ์เบญจกายฟอร์มโตโตฟอร์มสองต้นในกระถาง ลูกค้าต้องเทียบนะครับขนาดกระถางกับขนาดลำต้นนะ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ยักษ์เบญจกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับยักษ์เบญจกายฟอร์มโตฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ลูกค้าสามารถทยอยรับจากหลายๆ อี พี เพื่อรวมกันใน เพื่อรวมค่าจัดส่งจงในครั้งเดียวได้ สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ